สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับ ก็อยากจะมาทำรีวิวนะครับสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับหลังจากที่ผมได้อัปเดตนะครับ เจ้าตัว Redmi K30prozoom edition นะครับ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ คือก็เลยหลังจากที่ผมได้อัปเดตแล้วเนี่ย ก็เลยอยากจะมา บอกเล่านะครับเรื่องฟีเจอร์นะครับใหม่ๆ ที่อยู่ในเจ้าตัวของ ROM ตัวนี้นะครับ ROM ตัวนี้เนี่ยที่ผมใช้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวเดี๋ยวให้ดูชัดๆกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือ MIUI นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น 10.0.3.0 อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้มันจะเขียนว่า can connect เพราะว่าผมปิดเป็น airplane mode ไว้นะครับ ส่วน MIUI version ของมันเนี่ยก็คือเจ้าตัว อันนี้เลยตามนี้เลยนะครับ 12.0.3.0 นะครับ QJKEUXM นะครับ คือต้องบอกให้ฟังเริ่มต้นก่อนว่าตอนแรกเนี่ยมันอยู่ในเวอร์ชันเก่าเนี่ย มีปัญหาค่อนข้างที่จะจุกจิกอะเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ใช้เนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ยคือผมเคยใช้ ROM ตัวเก่ามาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น global เหมือนกันด้วย แต่ว่าที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยก็คือมัน คือ global เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันนะครับไอ้เวอร์ชันตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยตอนแรกเนี่ยสิ่งที่ปัญหาที่ผมเจอหลักๆเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างที่จะไหลพอสมควรนะครับ ตัวก่อนเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชั่น ถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็น 12.0.2 นะครับ ตรงนี้เลย 12.0.2 นะครับ ตัวที่มีปัญหาสำหรับผมนะ ผมคิดว่าคนอื่นอาจจะไม่มีก็ได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมใช้มาแล้วก็ โดนมาโดยตรงเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ที่หมดค่อนข้างที่จะไวมากๆ Screen on Time เนี่ย คือทำได้ไม่ดีเลยอ่ะ คือ แบตเตอรี่ที่เขาให้เรามาเนี่ยมัน 4,700 mAh แต่ว่า ผลลัพธ์ที่จากการใช้งานเนี่ยคือมันเหมือนกับแบตเตอรี่แบบไม่ถึง 4,000 น่ะ คือใช้แป๊บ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 ก็ต้องชาร์จแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอหลังจากที่ผมได้อัปเดต มาเป็น 12.0.3 แล้วเนี่ยชีวิตมันเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงแล้วกันตรง แบตเตอรี่ section ดีกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยโหแสงมันรู้สึกสว่างเกิน ก็ยังสว่างอยู่ดี เดี๋ยวนะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเรามาดูเจ้าตัวการใช้งาน นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมใช้มาเนี่ยก็ Screen on Time เนี่ยใช้งานมาได้ประมาณ 42 นาทีละนะครับ ก็เกือบจะชั่วโมงนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยสังเกตดูอยู่ที่ 94% นะครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่า Screen on Time ของผมเนี่ยนะครับใช้อยู่ที่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็หายไปเกือบ 10%แล้วล่ะนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอหลังจากที่อัปเดตขึ้นมาเนี่ย มันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ แล้วก็ สิ่งที่อยากจะบอกต่อมาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ ก็คือในเรื่องของ กล้อง นะครับสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยเจ้าตัว 4K 30 เฟรมหรือว่า 60 เฟรมเนี่ยจะใช้ไม่ได้เฮ้ยกันสั่นคือสำหรับคนที่ใช้ถ่ายวิดีโอบ่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย พอเป็น Zoom Edition เนี่ยมันจะมีเจ้าตัวกันสั่น OIS ใส่มาให้ด้วยนอกจาก EIS เนี่ยยังมี OIS นะครับ เป็นกันสั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เจ้าตัวPoco F2 Pro เนี่ยไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวที่มี OIS นะครับ อยู่ที่กล้องหลังอย่างเดียวนะครับ กล้องหน้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงกล้องหน้าเหมือนเดิมเลย จริงๆ กล้องหน้าเนี่ยอยากจะให้ ใส่เจ้าตัวกันสั่น EIS มาได้เนี่ยจะดีมากๆนะครับสำหรับ แฟนๆของ Xiaomi ผมคิดว่าเขาก็คงต้องการเหมือนกัน แต่ว่า ตอนนี้ได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในกล้องดีกว่านะครับ คือกล้องของเจ้าตัวนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยถ้าถามว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ สามารถถ่าย 8K ได้นะครับ แล้วก็สามารถถ่าย 4K 60 เฟรม ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาเองทำไม่ได้เนี่ยก็คือพอเราไปที่ 4K 60 เฟรม จะใช้กันสั่นไม่ได้นะครับ แต่ว่าในตัวนี้เนี่ยหลังจากที่อัปเดตล่าสุดเนี่ย พอคลิกเข้าไปดูเนี่ย ตอนนี้นะครับสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีขึ้นว่า image stabilization นะครับ คือเราสามารถตอนนี้เราสามารถเปิดปิด เจ้าตัวกันสั่นใน การถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรมได้แล้วนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนใช้เจ้าตัวนี้มาเนี่ยจะรู้ว่าเวลาที่เราเข้าโหมด 4K เนี่ย 60 เฟรมปุ๊บเนี่ยพอเรามาที่ setting ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับ คือมันจะ หายไปเลยนะครับ คือจะไม่มีโหมดมาให้เราเลือกว่าเฮ้ยคุณสามารถเปิดกันสั่นก็ได้ หรือว่าเปิดไม่ได้ คือเขาจะปิดกันสั่นมาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ย ผมชอบอัปเดตในครั้งนี้มากๆเลยนะครับทำให้การถ่าย 60 เฟรมเนี่ยมันไหลลื่นแล้วก็ไม่สั่นน่ะ แต่สำหรับคนที่อยากจะดู เจ้าตัวไฟล์วิดีโอนะครับว่าการสั่นของเขาเนี่ยทำได้ดีมากแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผม ก็จะทำการทดสอบให้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากดูอะไรอีกนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยที่อยากจะพูดถึงจริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นอัปเดตคราวนี้เนี่ยสิ่งที่นอกจาก security ความปลอดภัยนะครับที่จะดีทำให้เครื่องมือถือของเราเนี่ยดีขึ้นเนี่ยก็ ยังจะ เป็นการอัปเดตนะครับพวกฟิลเตอร์กล้องต่างๆด้วยนะครับ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ดูที่โหมด Photo โหมดวิดีโอเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เราไปคลิกที่เจ้าตัว รูปดาวนะครับ ที่เป็นรูป Beauty เนี่ยนะครับ มันจะมีฟิลเตอร์ใหม่ๆเนี่ยมาให้เราเลือกเยอะขึ้นนะครับ ก็มี Go Vibe นะครับ แล้วก็นี่จะให้ต้องให้ดูนี่ ที่เขา recommend กันมาก็คือ Cyberpunk แล้วก็ Black Ice นะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอเนี่ย ไม่ควรพลาดเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสีย นิดนึงนะครับ แม้ว่าเขาจะให้ฟิลเตอร์เรามาเนี่ย เจ๋งๆมาแต่ว่า ความละเอียด นะครับ ให้ดูกันชัดๆว่าถ่ายได้แค่ 70 เฟรม 7 ไม่ใช่ 70 เฟรม 720p นะครับ หรือว่าถ่ายได้แค่ HD เท่านั้นเอง High Definition นะครับ แล้วก็ 30 เฟรม per second ถ่ายได้แค่นี้ ซึ่งเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นมาตรฐานก็คือเราควรจะสามารถถ่ายเจ้าตัว 4K หรือว่าอย่างน้อยเนี่ย Full HD นะครับ ในพวกฟิลเตอร์ โหมดฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยได้แล้ว ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ออกอัปเดตมาปรับปรุงนิดนึงนะครับ ก็จะดีมากๆเลยนะครับ แล้วส่วน โหมดกล้องอื่นๆเนี่ยที่เขาจะเพิ่มเติมแถมให้เราเนี่ยนะครับ ก็ ทุกคนลองไปดูกันเองว่าตอนนี้เขามีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ผมคิดว่าโหมดอื่นเนี่ยแทบจะ ใช้เนี่ยไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่ส่วนมากเนี่ยที่อัปเดตขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็จะชอบเป็นโหมด ถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็พวกฟิลเตอร์กล้องต่างๆเนี่ยแต่ว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยพอเวลาที่เราจะไปถ่ายวิดีโอนะครับ แบบ bokeh mode แล้วก็ถ่ายได้นะครับ แบบคือตัวแบบเนี่ยละลายหลังนะครับ แล้วก็ถ่าย วิดีโอนะครับ แต่ว่ามันก็ยังถ่ายได้แค่ 720p นะครับ หรือว่า HD ซึ่งเดี๋ยวนี้มันแทบจะ เอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวนี้คือมือถือระดับรุ่นกลางๆนะครับ ก็ไม่มีใครจะใช้เจ้าตัว HD กันสักเท่าไหร่แล้ว ส่วนมากเนี่ยเขาก็อยากจะไปใช้เจ้าตัว Full HD กันซะมากกว่านะครับ หรือว่าเป็นรุ่นอย่างพวกเราเนี่ย คือมันควรจะต้องเป็น 4K แล้วนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับ คือสำหรับคนที่ยังไม่ได้อัปเดตเนี่ย ผมแนะนำให้อัปเดตเจ้าตัวนี้เดี๋ยว ย้อนกลับไปให้ดูอีกทีหนึ่ง ว่าเวอร์ชั่นของผมเนี่ยมันก็คืออันนี้นะครับ สำหรับคนที่อยากจะอัปเดตนะครับ อัพเลยไม่ผิดหวังแน่นอน คือผม ซื้อเองใช้เองนะครับ ไม่มีการอวยใดๆทั้งสิ้นไม่มีการอวยใดๆทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่าดีก็ต้องบอกว่าดีนะครับ ถ้าไม่ดีเนี่ยก็ต้องตินะครับ 12.0.3 คือคำตอบนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้เจ้าตัวจุด2มาแล้วเนี่ยมีปัญหานะครับ ก็วันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสอๆนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกกางร่มด้วย สวัสดีครับ Peace อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe.